เดี๋ยวเดี๋ยวมึง แมคโครสีฟ้าได้โผล่แน่มึงเหลียวเออ เดี๋ยวระเบิดเถิดเทิง ทีนี้คนคนเขามองนะ คนเขามองว่าอ๋อเรื่องแพ้นี่ก็เหลี่ยมจัด เรื่องแพ้เนี่ยเหลี่ยมจัด แรกเริ่มเริ่มทีว่าขายแพะไปแล้วแพะขายไปแล้วไม่มีแพะแล้ววันดีคืนดีแพะไปโผล่แพะไปโผล่อยู่ที่สภ.อ่า และถ้าเอาแพะมาคืนไอ้ไหลหน้าดาวอังคารก็จะเรียกค่าเสียหายค่าเลี้ยงแพะเป็นแสนสองแสน อีกคนหนึ่งที่เป็นคนเลี้ยงแพะก็จะได้สี่ห้าหมื่น ค่าเลี้ยงดูดูดูเหลี่ยมดิ อ่าดูมันคิดสิ นิทาน วันนี้นิ่งแจ่มจรัส ไอ้ไหลหน้าดาวอังคารดูในกูสมเพชเลยนะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรมันผุดมันผุดขึ้นมาต้อง มีความรู้สึกว่า มันต้องโหลดไลฟ์นี้ไว้ป่ะ เออมันงงง มันงงงมึงมึงไลฟ์ยังไงแบบเนี้ยเออกูต้องโหลดไว้เออ นิทานนิทาน นิทาน แต่เอาไปเอามาคือแบบโอ้โห เจ้าหน้าที่โทรไปกลางไลฟ์นี่มึงระเบิดเถิดเทิงนะ อีหลี แล้วคนคนเขาคนเขาไปเปรียบเทียบใส่คดีคดีใหญ่และดาวอังคารทันทีเลยนะว่าเฮ้ย เขาไม่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนว่า ว่าคุณจะเป็นอย่างนี้นะ เออ แล้วที่มันผ่านผ่านมาล่ะ แล้วที่มันผ่านผ่านมาอยู่ใน สามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีใครเขาคาดคิด ไม่มีใครเขาคาดคิดว่าคุณจะเหลี่ยมจัดได้ขนาดนั้นคุณจะเจ้าเล่ห์ขนาดนั้น เออะอะไร โทรหาตำรวจนายใหญ่ทันที ฟ้องนั่นฟ้องนี่โทรไปฟ้องนั่นโทรไปฟ้องนี่อย่างนั้นอย่างนี้ทุกคนเลยยอม แล้วก็อ้างไง คุณอ้างว่าตุ๊กตาฉันเป็นเจ้าของตุ๊กตาฉันเป็นเจ้าของตุ๊กตาก็อ้าง เขาไม่เคยเขาไม่เคยไปสงสัยเจ้าของตุ๊กตาเลยแม้แต่น้อย แล้วคนเขาไม่กล้ายุ่ง เพราะถ้ายุ่งแล้วเจ้าหน้าที่ไปถึงบ้าน คุณก็จะหลงตัวเองในนี้ว่าเฮ้ยกูใช้อะไรกูบอกตัวตุ่นอย่างเดียวกูบอกตัวตุ่นอย่างเดียวเลย หลงตัวเอง จองหองพยองไง เออ ผมถามเลยสิว่า นี่คือสิ่งที่มันผุดออกมาอยู่ในโลกโซเชียลให้คนเห็น แล้วคนเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไง คนเห็นแล้วเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกแบบโอ้โหคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยู่ในนิทานเรื่องนี้คือแบบสุดตีน แล้วผมถามเลยว่า คนที่คุยหลังไมค์กับเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้นะ ผมถามหน่อยสิว่า คนจะ คนก็จะโดนล้างสมองขนาดไหน หลายๆคนที่โดนล้างสมองนะ ต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอีกแบบหนึ่งเขาเห็นภาพในชัดเจนนะ คือผมจะบอกให้นะ วางอคติลงแล้วดูธรรมชาติสิ ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ตาม ดูสิ ดูเขาสิ ดูเราสิ ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิว่า ใครตลบตะแลงตอแหล ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจน ผมถามหน่อยว่า แม่นางเอกกกอกเนี่ย เคยด่าพ่อด่าแม่หยาบคายขนาดนั้นไหม เคยออกมาพูดแสนแหลนตอแหลแบบระเบิดเถิดเทิงเอามาชั่งน้ำหนักซิระหว่างระหว่างแม่นางเอกกกอกกับเสียศูนย์นี่ ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าเฮ้ย เอาอดีตมานะเอาปัจจุบันเนี่ยณตอนนี้แม่นางเอกกกอกเขาก็อยู่กับสามีเขามีความสุขหัวเราะคิกคักคิกคักก็ว่ากันไปก็ขายของ ไม่ได้เคยออกมาแบบด่า ออกมาตอแหล ฉันได้ปลาเลยค่ะฉันได้ลาเลยค่ะ เจ้าหน้าที่คนไหนฉันได้ลาฉันได้พยานเลยค่ะ ค่ะ จริตจะก้านการตอแหล เอาปัจจุบันเนี่ยเอาไปเทียบเลย เอาไปเทียบกับแม่นางเอกกกอกผมถามไปสิว่า ไม่ต้องไปดูย้อนหลังนะเอาปัจจุบันเนี่ย คนเขาจะหมั่นไส้ใครกว่ากัน คนเขาจะหมั่นไส้ใครกว่ากันแล้วถามว่าจำเป็นไหมต้องออกมา ทะเลแทแถ ออกมาตอแหลนะผมถามเลยดิ อ่า และเอาตรงๆ เคยไปดูซิว่าพ่อพระเอกและแม่นางเอกกกอกน่ะ คนที่เคยอุดหนุนคนที่เคยซื้อของคนที่นั่นที่นี่มีไหมว่าเขาไปฟ้องร้องพ่อพระเอกและแม่นางเอกกกอก มีหรือเปล่าวะ เป็น เอฟ ซี แล้วไปฟ้องเขา กูยังนึกไม่ออกนะ แล้วทีนี้ เสียศูนย์ณดาวอังคารเนี่ยเสียศูนย์ณดาวอังคารเนี่ย คนที่เคยเป็น เอฟ ซี คนที่เคยรัก คนที่เคยให้ใจ เขาออกไปจากชีวิตของเสียศูนย์แล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงไม่ออกไปเลยแล้วเขามากระทืบต่อ ไม่ว่าร้อยเกิน ไม่ว่าสอเสือ หรือคนที่ออกไปนี่คือแบบอ้าว เขาออกไปดีๆแล้ว ก็ ก็ไปยังไปไปแขวะไปแซะเขาไปด่าเขาดิเขากลับมากระทืบสิ แล้วเคยมีบ้างไหมว่า เอฟ ซี ตัวเองฟ้องตัวเอง เขาเคยเป็น เอฟ ซี วันดีคืนดีกลับมาฟ้อง ฟ้องคนที่เขารัก ต้องถามตัวว่ามึงไปทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจล่ะ เออไปทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำนะให้เขาเกลียดจนเขาเขาหันหลังกลับมาฟ้องมึงอ่ะ นิทานนิทานมันเป็นแบบนั้นไง เออ นี่เรื่องที่มันเกิดขึ้นแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เพราะพฤติกรรมและการกระทำของใครบางคน ที่อยู่ในนิทานเรื่องนี้ล้วนๆวันนี้เป็นยังไง มีความรู้สึกอะไรไหมมีความรู้สึกว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบที่ดินแล้วไม่มีใครไปยืนเคียงข้าง ถึงวันนี้นะผมบอกได้เลย คำถามคำคำถามคำหนึ่งที่จะตอบแล้วก็ ผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่คงลืมคำถามคำถามนี้ไปบ้าง คุณไม่มีญาติเหรอ คุณไม่มีญาติอยู่เลยเหรอ บ่มีเลยตี บ่มีญาติตี คุณไม่มีญาติอยู่เคียงข้างคุณเลยเหรอ ผัวล่ะ ลูกล่ะ พ่อแม่ล่ะ ทำไมคุณมายืนแอ่งแมงอยู่คนเดียว ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่อยู่ในนิทานเรื่องนี้ต้องมองแล้วว่าคุณเป็นคนอย่างไร คุณเป็นคนยังไง อ่า วันนี้จะอยากจะได้พันไลค์อ่ะ อยากจะได้เหมือนเขาอ่ะ ไม่ค่อยขอเท่าไหร่หรอก เอออยากจะได้พันไลค์อ่ะเก้าร้อยแล้วอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเปิดการมองเห็นนะ เออ ไม่ไม่เกี่ยวหรอกไลค์บ่อยๆก็เดี๋ยวคนเขาเห็นเองแหละ ไม่ได้เกี่ยวกับเปิดการมองเห็นหรอก เออ แต่ว่าเวลาเวลามีเขาเรียกว่า ถ้ามียอดกดไลค์น่ะ มันคือโฆษณามันเข้า โฆษณามัน เวลาเราลงไลฟ์ปุ๊บจะมีโฆษณาใหญ่ๆมันเข้า คือการการที่มีมียอด subscribe เยอะๆเนี่ย โฆษณาตัวใหญ่ๆมันจะเข้า โดยที่ เอฟ ซี ไม่จำเป็นต้องมาส่งสติกเกอร์ให้ โฆษณาใหญ่ๆมันเข้าพวกอะไรเนี่ยนั่นแหละ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ผม ผมมองนะ ถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่ ผมจะมองว่าเอ้ยอีนี่ ไม่มีผัวเหรอ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีญาติมายืนอยู่เคียงข้างเหรอ อันนี้ก็ดอกหนึ่งแล้วนะที่มันหนักๆนะ แล้ววันนี้ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาไปดูอยู่ที่ไลฟ์สดของ เจ้าของตุ๊กตาตัวหนึ่งนะ ผมเชื่อว่าเขาคงรู้เลยแหละว่าทำไมถึงมีคนไปร้องเรียน ทำไมถึงเป็นคนไปร้องเรียนร้องเรียนเรื่องที่ดอกที่ดิน ตอนนี้ผมเชื่อแล้วว่า เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่วันนี้ อยู่ในนิทานนะเขาคงรู้แล้วว่า เขาคงรู้แล้วว่าทำไมถึงมีคนไปร้องเรียน